สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตต้นออมเงินแคระนะคะ ซื้อมาใหม่ๆนะคะ ตอนซื้อมาจากร้อยเอ็ดนะคะ ตอนกลับสงกรานต์ไปเยี่ยมบ้านเกิดนะคะ ซื้อมากระถางละหกนิ้วห้าสิบบาทนะคะ ยังจำชื่อเขาไม่ได้เลยค่ะ ตอนนั้นยังเรียกว่าเป็นออมออมออมนาคนะ จริงๆเขาชื่อออมเงินนะคะ แล้วก็แล้วก็เอามาแบ่งนะคะ แบ่งรอแบ่งออกอย่างละต้นนะคะ แล้วก็เอาไว้ตรงโคนต้นแม่ไว้นะคะ แต่ว่าเหมือนกับต้นแม่เขานะคะ ก็งอกก็เกิดมาอีกแล้วนะคะ ก็เจริญเติบโตได้ไวนะคะ แล้วก็เป็นไม้มงคลนะคะ ก็ก็ชอบชอบใบเขาด้วยนะคะ สีใบเขาสวยนะคะ เขาบอกว่าออมเงินแคระนะคะ แต่ว่าเนี่ยตอนนี้ปลูกไปปลูกมานะ ไม่น่าจะแคระแล้วนะคะ เห็นต้นใหญ่ดีนะคะ ใบใหญ่ อันนี้กระถางละสี่นิ้วนะคะ ตอนแรกใส่กระถางละสามนิ้วไม่โตค่ะ พอเรามาแยกกระถางสี่นิ้วโตขึ้นทันตาเลยนะคะ อันนี้กระถางห้านิ้วถึงหกนิ้วนะคะ อ่านะคะ อันนี้ถ้าใครสนใจเราแบ่งปันได้นะคะ เพราะว่าเรามีตั้งสามสี่กระถางนะคะ สังเกตว่านะคะ ใบของเขาเนี่ยนะคะ มันจะไม่ค่อยตรงนะคะ เพราะว่าที่บ้านเราไม่ได้มีตะข่ายคุมนะคะ มันมันโอนมันเอ็นโอนเอ็นหาแสงนะคะ แต่ว่าส่วนดินผสมเราก็ผสมเองนะคะ อ่าชอบไปนะคะ เป็นต้นไม้มงคลแล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายเหมาะกับการไปตั้งโชว์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจนี่ถ้าส่งก็ต้องส่งประมาณแบบเป็นห่อตุ้มมานะคะ ส่งเป็นกระถางคงไม่ได้นะคะ อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้เราจะพรวนดิน เพราะว่าเช้าๆมาเราจะลุกขึ้นมาดูต้นไม้นะคะ แล้วก็จะเอาไม้ตะเกียบจิ้มจิ้มเขานะคะ ให้ให้ดินเขาซุยนะคะ อันนี้ดินเราผสมเองนะคะ แต่ว่าตัวนี้ผสมหนักไอ้ขุยมะพร้าวเยอะไปหน่อยนะคะ มันล้นมาถึงติดโคลนเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็เจริญเติบโตได้นะคะ อ่า เดี๋ยวจะเอาเขาออกแดดค่ะวันนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ